เอ้ย ปล่อย
โย อย่าหนี
ปล่อย เอ้ย
โย
ปล่อย เอ้ย ช่วยด้วย
โอ๊ย
ปล่อย
โอ๊ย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 
ปล่อย ปล่อย
โอ๊ย
อะไร
โอ๊ย
ตัวอะไรเนี่ย
โอ๊ย พี่
อะไร
โอ๊ยหนูให้หน่อย
ฮะ
ถ้วยฟูโดนเสี้ยนตำ
ถ้วยฟูโดนเสี้ยนตำ ใช่เสี้ยนหรือเปล่าเมื่อกี้มันมีตะปูนะ เออถ้าโดนตะปูเข้าไปแล้วมึงเอ้ยถ้วยขาด
โอ๊ย
ถูขนาดนี้
โอ๊ย เป็นไงมั่ง
คุยกับใครอะ
ไหวใช่ไหม เดี๋ยวกลับบ้านแล้วไปเอาออกให้
เออ
ไม่เป็นไรนะ
ดึง <laughs> ไว้ไม่เอาแล้วความคิดกูมันจังไร
เกือบพูดแล้วนะ
เกือบ
ใครจะไปแต่ง
อย่าแลมอีกตอนสาวๆผมยาวสีขาวขาวจัง ฉันใจแล้วกันตอนนั้นฟังบาได้ทองหาได้คเธอเธอไปเฮ้ย ไอ้ดาที่ตามดใช้คาเธอดาบาติตาโกระหาเดกาเดได้ อาเดเธอดาบาเกดาไกระโคตาลาปะ
อุ้ย นี่ ท่านหลุดผ่านดงมาได้นะ
มึงห่วงคนอื่นบ้างไหมเนี่ยฮะ
ผมไม่ทำพ่อหรอกผมไม่เคยพลาด
อ๋อ
ถ้ามันโดนพ่อนะผมจะเอาหัวผมไปรับแทน